สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับ วันนี้นะผมก็จะเอา โตโยต้านะครับอินโนวามาให้ลูกค้าดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2.8G นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ตัว G นี่ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะครับ ราคา 699,000 นะ รถปี 2018 นะครับนี่ นะครับ สีบรอนซ์เทานะ สวยๆเลยนะคันนี้ นะครับให้ดูรอบๆคัน ไฟฟ้านะ นะครับเลขไมล์ นะครับ160,000นะครับ กุญแจรีโมทนะนี่ภายในนะครับ สวย นะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ ลายอย่างกับลายม้าลาย นะครับ นี่นะครับ ราคาท่านใดนะครับ อยากได้รถครอบครัวนะครับ นี่ราคาไม่แรงนะครับสวยๆแบบนี้นะ ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับเซลนุนะ 0895154102 นะครับ เครื่อง 2.8 นะ ขับแบบว่า เดี๋ยวผมเปิดประตูให้หลังให้ก่อน อึ๊บ ฮึบ นี่ นะครับ ข้างหลังก็มีแถวที่3มีแถวหนึ่งนะครับ ให้เด็กๆนั่งได้นะครับ สเกิร์ตรอบคันแล้วนะครับตัวนี้ เห็นไหมได้สเกิร์ตแต่งรอบคันเลย นะครับแม็กเดิมโรงงานนะลูกค้า สีนี่เงาแวบลูกค้าเดิมๆเลย นะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาที่เบอร์ผมนะครับ 0895154102 นะครับเซลนุนะ ตัวนี้ก็ย้ำอีกทีนะครับ Toyota Innova นะครับ ปี 2018 นะครับ 2.8G Auto นะครับ 699,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ